ช็อก ช็อก เย็นไหม เย็นไหมลูก โอ้โห ทำหน้า อย่าฟินขนาดนี้ ห้ามขึ้นบนบ้านนะคะ แม่ล้างแล้วนะจะบอกให้ เออ ช็อก ช็อกกี้ ช็อกกี้ หันมาหน่อย ช็อกกี้
ไม่ออกมาเลยอ่ะ
ช็อกกี้
ครับ
เกินไปไหมเนี่ย
หญ้าตายเลยนะยายไหม้เลยหญ้า ต้นหญ้าไหม้เลย
โอ้โห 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 มีมีมีนอนด้วยอ่ะ
มันร้อนจนไหม้เลย
มีนอนด้วยอ่ะ
แต่มันมันร้อนมันนะ
ดำได้ไหมคะ ดำน้ำได้ไหมคะลูก เอาไหม ดำน้ำได้ไหม โอ้แม่เจ้า ช็อกกี้
น้ำน้ำไม่ให้มันเย็น
เหม็นหึงน้อย น้ำเหม็นหึงน้อย
อยู่ใต้ดิน
พอยัง
ว่ามันอยู่ใต้ดินเย็น
พอยัง ฮ่าฮ่า